เส้นทางที่คดเคี้ยวสลับไปมาบนยอดดอยที่สูงชันของอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากยังคงมีความหวังที่รอคอยความสุขจากน้ำใจจากสังคมไทยการนำพาความสุขร่วมแบ่งปันส่งต่อให้กับประชาชนและเหล่าน้องๆตัวน้อยที่เฝ้ารอคอยนี่จึงกลายเป็นวัตถุประสงค์หลักที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 ดำเนินกิจกรรมนักรบดำเดลิเวอรี่เป็นปีที่ 2 ในการสนับสนุนช่วยดูแลสังคมชุมชนในพื้นที่ห่างไกลได้มีโอกาสลดภาระค่าใช้จ่ายปลอดภัยจากโควิด -19 กองร้อยทหารพรานที่ 3501 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 35 ได้เปิดชุดปฏิบัติการนักรบดำเดลิเวอรี่ขึ้นโดยเป็นการขึ้นเรือยนต์หางยาวขนาดเล็กล่องแล่นออกไปในลำน้ำเมยถึงฝั่งบริเวณท่าเรือบ้านแม่หลอทะอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากและเดินเท้าเข้าหมู่บ้านนำหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือไปมอบให้กับประชาชนชาวไทยภูเขาพร้อมให้คำแนะนำในการป้องกันโควิด -19 รวมทั้งนำเมล็ดพันธุ์ผักพระราชทานจำนวน 7 ชนิดได้แก่ผักบุ้งมะระใหญ่บวบหอมบวบเหลี่ยมผักกาดหัวมะเขือเปราะในโครงการแอดพราน 35 Delivery แบ่งปันช่วยเหลือกันแล้วเราจะผ่านมันไปด้วยกันส่งต่อให้กับราษฎรชาวไทยภูเขาผู้พิการและผู้ยากไร้ซึ่งอยู่ในพื้นที่ไกลถิ่นทุรกันดารอีกทั้งยังได้มอบขนมลูกอมและขนมปังให้กับเด็กๆในครัวเรือนกว่า 20 ครัวเรือนด้วย